ผมตอนนี้อยู่ในแบบ Blue Lock นะฮะ แต่สิ่งที่ไม่คาดคือ ผมเจอโปรทุกคน ผมเจอโปร ผมเจอโปรผมเจอโปรเว้ย เนี่ยเห็นปะ โปร เนี่ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยโปร เนี่ยดูดิ ไอ้เชี่ยโปร ผมไม่เข้าใจกับชีวิตทำไมไม่ต้องเจอโปรวะ แล้วมาเล่นในแบบไหนไม่เล่นมาเล่นใน Blue Lock เนี่ยโอ้แม่ง ดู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  ดูดู นั่นอะ โอ้ย สำหรับใครที่เจอคนยืนนิ่งๆอย่างนี้นะครับ ผมแนะนำให้ออกจากแมปด่วนเลยครับ นี่ครับ เพราะว่าทุกคนสังเกตข้างล่างนะครับ ไม่งั้นมันจะเจอโปร อยู่อย่างนี้นะนี่ฮะ ไอ้เหี้ยแย่งโปรแล้วเหรอ อ้าว What the hell เนี่ยใครเจอคนยืนนิ่งๆอย่างนี้ไม่ขยับนะครับ แนะนำให้ออกจากแมปด่วนครับ ก็ดูนี่ครับ ดูนี่ครับ เห็นไหมครับ โปรครับ นี่ครับดูนะ โปรด้วยโปร โปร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  เนี่ยดูดิแป๊บเดียวผมแพ้ อุตส่าห์จะเอานากิมาไอ้นางิมาเล่นเฉยๆ ไม่เจอโปรอีก อีเหี้ย